มาใน EP นี้นะเราจะพูดถึงในเรื่องของฟังก์ชัน Trig1ที่เกี่ยวข้องกับวงกลม1หน่วยนะคะเพราะฉะนั้นจากการที่เราอธิบายที่มาที่ไปในห้องเรียนแล้วเนาะเวลาที่เราทำแบบฝึกหัดเองนะคะสิ่งที่เราต้องหยิบไปใช้คืออะไรเนาะสิ่งที่เราจะต้องหยิบไปใช้คืออะไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องหยิบไปใช้หรือว่าสิ่งที่ต้องรู้อันดับแรกเลยจากวงกลม1หน่วยอันนี้วงกลม1หน่วยเนาะ หรือว่าใช้คำว่า unit circle ก็ได้นะคะ วงกลมเมื่อเราวาดบนพิกัดฉากนะคะมันก็จะมาเป็นคู่อันดับถูกปะโอเคเนาะมีคู่อันดับ x นะแล้วก็มีคู่อันดับ y หรือว่าคู่อันดับตัวหน้ากับคู่อันดับตัวหลังคู่อันดับ x นะคะสรุปเป็น Trig1ก็คือค่า cos Trig1มุมถูกปะเซตาคู่อันดับ y เป็น Trig1ก็คือมุม sin เซตานะคะเพราะฉะนั้นจากการที่เรารู้แล้วเนาะว่าถ้าเกิดเราเอา sin ส่วน cos เราก็จะได้ tan เซตาถูกปะอันนี้รู้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเรารู้ที่มาที่ไปของ tan เซตานะว่าเกิดจาก sin ส่วน cos โอเคนะคะ sin เซตาส่วน cos เซตาเนาะอันนี้ติดไว้ก่อนเนาะอันนี้สรุปได้แบบนี้ว่าคู่อันดับ x คือ cos คู่อันดับ y คือ sin สรุปอันที่2ก็คือเวลาที่มันมีมุมเซตามุมเซตาคือมุมถูกปะ มันต้องมีการเทียบแล้วว่าเฮ้ยเราจะวัดมุมเราต้องเริ่มจากไหนโอเคเนาะจุดเริ่มต้นของการวัดมุมนะคะก็ต้องมีแขนของมุมแขนแรกก่อนก็จุดสตาร์ทของเราเนาะจากจุดกำเนิดนะคะลากมาที่แกน x ฝั่งขวามือเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าวงกลม1หน่วยถูกปะเพราะฉะนั้นคู่อันดับตรงนี้ก็จะเป็นคู่อันดับ1 0โอเคนะตำแหน่งคู่อันดับ1 0นะคะถือว่าเป็นจุดเป็นจุด P ยังไม่ได้หมุนอะไรเลยก็คือ P 0 เรเดียสหรือว่า0องศานั่นเองเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้จะถือว่าเป็นจุดสตาร์ทของการหมุนโอเคนะฐานะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะหมุนไปเป็นมุม60องศาถ้าเกิดเราจะหมุนไปเป็นมุม60องศาเราก็ต้องเริ่มจากจุดสตาร์ทแล้วก็หมุนในทิศทางทวนเข็มเนี่ยตามเส้นรอบวงไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันกลาง60องศาโดยประมาณนี้ละกัน ชูบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันกลาง60องศาประมาณนี้เราก็จะหยุดการหมุนเนาะเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ก็จะเป็น P 60องศาหรือว่าเป็นมุมเรเดียนก็คือพายส่วน3โอเคปะ อยากรู้ว่าพายส่วน3นะอยู่ หรือว่ามีพิกัดเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าคู่อันดับ x คือ cos ถูกปะ cos 60องศาก็คือ1ส่วน2โอเคนะคะ sin 60องศาก็คือรูท3ส่วน2จากตรงนี้จะทำให้เราได้อะไรจะทำให้เราเท่าเกิดเราว่าตามแนวดิ่งลงมาถูกปะตามแนวดิ่งลงมาเนาะจะได้ว่ามีความยาว1ส่วน2ถูกปะถ้าเกิดว่าไปชนแกน y ถูกไหมคะก็จะมีความสูงขึ้นมาคือรูท3ส่วน2เนาะอันนี้จากการอ่านคู่อันดับโอเคนะแล้วถ้าเราวาดเฉียงเฉียงถูกไหมวาดเฉียงเฉียง ตืดขึ้นมาเราจะได้ว่าเฉียงเฉียงเส้นแดงๆคืออะไรคือรัศมีวงกลมคือ1หน่วยโอเคเนาะแล้วมุมพายส่วน3คือตรงไหนคือมุมที่กลางนะเทียบจากจุดกำเนิดหรือว่าจุดสตาร์ทนะแขนสตาร์ทลักษณะแบบนี้เนาะโอเคนะอันนี้เข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้จะได้ว่าจากจุดสตาร์ทนะถ้าเราหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะมุมเซตาที่เราหมุนนะคะจะมีเครื่องหมายเป็นบวก โอเคนะ หมุนตามเข็มได้ไหมล่ะหมุนตามเข็มคือทิศลงแบบนี้ก็ได้นะคะมุมเซตาของเราก็จะเครื่องหมายติดลบโอเคปะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองหมุนตามเข็มนะคะโดยที่มีมุมขนาดเท่ากันเนาะก็คือพายส่วน3ก็จากจุดกำเนิดหมุนลงมาเลย โอเคเนาะ หมุนลงมาเลยแล้วก็มาสิ้นสุดนะ พิกัดมุมติดลบพายส่วน3เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามุมติดลบพายส่วน3นะคะจะมีพิกัดเท่าไหร่โอเคเนาะเพราะฉะนั้นก็ทำไมเอ่ยทำเหมือนเดิมลากแนวดิ่งถูกไหมนี่ถูกไหมก็ได้1ส่วน2เท่าเดิมลากแนวนอนเนาะก็น่าจะได้รูท3ส่วน2เท่าเดิมเพราะฉะนั้นจากจุดกำเนิดลากมาหาจุด P มุมนี้เลยก็จะได้ว่าเป็นรัศมีถูกปะเพราะฉะนั้นซึ่งเราสังเกตสิว่าเนี่ยถ้าเราลากปิดจืดเป็นสามเหลี่ยมมุมนี้ก็จะกลางพายส่วน3เท่ากับมุมบนถูกปะแสดงว่าอะไรแสดงว่าสามเหลี่ยมมุมฉากถูกปะคะข้างบนเนาะกับสามเหลี่ยมมุมฉากข้างล่างนี้มีความยาวเท่ากันเลยโอเคนะมีขนาดเท่ากันเลย ดังนั้นตรงนี้เราก็จะได้พิกัดออกมาแล้วเนาะว่าค่า x ถูกไหมเท่ากันคือ1ส่วน2แต่ค่า y มันมาอยู่ข้างล่างเนาะจากรูท3ส่วน2พอมาอยู่ข้างล่างก็จะกลายเป็นลบรูท3ส่วน2นั่นเอง โอเคปะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าอะไรคู่อันดับ x หน้าตาเหมือนเดิมถูกปะค่าเท่าเดิมเดะแต่คู่อันดับ sin ถูกปะคู่อันดับ y หรือค่า sin เครื่องหมายตรงข้ามและเพราะฉะนั้นถ้า x ของเดิมถูกปะที่อยู่ในควอดแรนต์ที่1เคยเป็นบวก y ก็เป็นบวกแทนเครื่องหมายก็เป็นบวกถูกปะพอมาอยู่ควอดแรนต์ที่4เนาะมุมติดลบนะคะค่า sin ค่า x ยังเหมือนเดิมถูกปะค่า y ทำไมติดลบค่าแทนก็ต้องติดลบนะคะเพราะฉะนั้นจากวงกลมอันนี้นะนอกจากที่เราจะต้องรู้เนาะว่าเฮ้ยวงกลม1หน่วยคู่อันดับ x คือ cos คู่อันดับ y คือ sin และอย่างได้แทนก็คือเอา x กับ y มาหารกัน ส่วนที่2ที่ต้องรู้ก็คือการหมุนมุมเนาะเพราะฉะนั้นจากจุดสตาร์ทนะคะหมุนทิศขึ้นเนาะหรือว่า ทวนเข็มมุมจะเป็นบวกหมุนทิศลงตามเข็มมุมจะเป็นลบ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นมุมติดลบหรือยังไงนะคะเราสามารถเปลี่ยนให้เป็นบวกได้แบบนี้นะว่าไซน์ของมุมติดลบนะคะจะมีค่าเท่ากับติดลบไซน์ของมุมเดิมโอเคปะ cos ของมุมติดลบนะคะก็จะมีค่าเท่ากับ cos เดิมโอเคนะส่งผลให้แทนของมุมติดลบนะคะสามารถปลดลบที่มุมทิ้งได้นะคะกลายเป็นแทนของมุมเดิมโอเคไหมเพราะฉะนั้นหน้านี้นะคะสิ่งที่อยากให้รู้ก็มี3อย่างนี้นะ คู่อันดับ x cos คู่อันดับ y sin หมุนทิศบนทวนเข็มเป็นมุมบวกทิศล่างตามเข็มเป็นมุมลบนะคะแล้วก็สามารถเปลี่ยนมุมติดลบให้กลายเป็นมุมบวกได้เดี๋ยวเราไปดูใน EP ถัดไปเนาะว่าแล้วถ้ามุมมันเกิน90องศาจะทำยังไง